วัดบวรนิเวศวิหาร จะมีพระเจดีย์ทองเป็นเจดีย์ประธาน ทรงระฆังแบบรัตนโกสินทร์ที่งดงาม ตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ และหุ้มด้วยกระเบื้องสีทอง ภายในมีพระเจดีย์กะไหล่ทอง ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นที่ประดิษฐานพระไพรีพินาศเจดีย์ด้วย นอกจากนี้รอบๆพระเจดีย์ยังมีเจดีย์ประจำมุม และศาลาจีน ซึ่งแสดงถึงอิทธิพลทางศิลปะและการเมืองในรัชกาลที่สี่ สัญลักษณ์รอบเจดีย์จะมีซุ้มทางเข้าสี่ซุ้ม เหนือซุ้มเป็นรูปปั้นสัตว์สี่ตัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนดินแดนต่างๆในสมัยนั้น ได้แก่สิงห์สหราชอาณาจักร ม้าฝรั่งเศส ช้างล้านช้างหรือลาว และนกคือสหรัฐอเมริกา บริเวณลานประทักษิณชั้นที่สองด้านทิศเหนือของเจดีย์ประดิษฐานพระไพรีพินาศ มาทำบุญไหว้พระกันครับ